กลับเข้าสู่ช่วงนี้นะคะช่วงที่หลายๆคนรอคอยนี่คือ Pro Shop นั่นเองค่ะวันนี้นะคะบอกเลยว่าลิลินจะมีส่วนร่วมกับ Pro Shop ด้วย <laughs> จะอยู่กับโปรเบนนั่นเองนะคะโดยที่มีเรื่องราวดีๆมาฝากนั่นคือเรื่องอะไรโปรเบน
เป็นสิบเรื่องน่ารู้ก่อนการเข้า fitting
นี่สิบอย่างที่ก่อนที่คุณจะไป
ใช่
fitting เนี่ยคุณต้องทำอะไรบ้างมาเตรียมตัวให้พร้อมนะคะไปกับเราสองคนกันค่ะ
ครับ
อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วนะอย่างที่เกริ่นไปเมื่อกี้ว่าก่อนที่เราจะไป
ครับ
fitting เนี่ยเรามีสิบข้อที่ควรจะต้องทำก่อนเพราะฉะนั้น
ใช่
วันนี้จึงหยิบยกนะคะทั้งสิบข้อสิบสิ่งสำคัญที่คุณควรจะต้องรู้และควรจะต้องทำก่อนที่จะไป fitting นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วครับ
มาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยดีกว่าข้อแรกนะคะเขาบอกว่าระยะห่างของเวจนั่นเองอันนี้จำเป็นต้องรู้เลยค่ะ
ครับ ใช่ คือส่วนใหญ่เวจเราจะใช้ระยะต่ำกว่าร้อยลงมาถูกไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวจของแต่ละคนเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ pitching wedge gap wedge sand wedge lob wedge ก็คือมีตั้งแต่
ค่ะ
gap wedge คือ ห้าสิบสอง นะครับ
ค่ะ
sand คือ ห้าสิบหก นะครับ lob wedge คือ หกสิบ
ค่ะ
นี้แต่ละคนเนี่ยคือเนื่องจากว่าอาจจะไม่ไม่ไม่สันทัดที่จะพก wedge เยอะ
อืม
ก็อาจจะเลือกแค่ ห้าสิบสี่ องศากับ ห้าสิบแปด องศาก็ได้
อ๋อ
นะครับ และ
ค่ะ
โดยเฉพาะส่วนใหญ่ตอนปัจจุบันนี้เนี่ย แบรนด์ต่างๆเขาจะเริ่มทำให้องศาหน้าชันมากขึ้น
ค่ะ
ครับ แต่ก่อนเนี่ยองศาของ pitching wedge อยู่ที่ สี่สิบแปด
ค่ะ
ทีนี้บางยี่ห้อเนี่ยทำแค่ สี่สิบสี่ องศาเอง
อื
ทั้ง สี่สิบสี่
ม
องศากับ sand wedge ห้าสิบหก องศาเนี่ยมันห่างกันเยอะเกินไป
เกิดช่องว่างอะสิใช่ไหมคะอา
ใช่ครับก็คือต้องหาซื้อ wedge มาเพิ่ม
ค่ะ
ให้มาประกบกับว่าใช้ระยะห่างตรงนั้นให้ได้ดีที่สุดนั่นเอง
อ๋ออ่ะอันนี้เป็นข้อแรกไปละอ่ะมาที่ข้อสองเลยดีกว่านะคะข้อสองนั่นคือเอ่อองศาของหัวไม้แฟร์เวย์นั่นเองค่ะหากคุณนะคะไม่มีความเร็วหัวไม้ที่มากพอเนี่ยองศาของหัวไม้สามอาจจะไม่พอช่วยให้คุณสร้างระยะของ
นะครับ
carry ได้สูงมากนักนั่นเองนะคะหรือว่าได้สูงสุดนั่นเองหลายครั้งค่ะนักกอล์ฟเนี่ยที่มีความเร็วหัวไม้น้อยนะคะจะตีหัวไม้ห้าค่ะได้ไกลกว่าหัวไม้สามเพราะว่ามันง่ายกว่าที่จะส่งลูกให้เหินไปด้วยหัวไม้ที่มีองศาที่เหมาะสมนั่นเอง
ครับ ใช่แล้วครับคือส่วนใหญ่คนจะซื้อหัวไม้สามกันเยอะนะครับคือหัวไม้สามตอนนี้คือ
ค่ะ อืม
สิบห้า องศา
ค่ะ
นะครับ แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยมีมีหัวไม้สาม high launch ที่ประมาณ สิบหกจุดห้า องศาก็มีแล้ว
อื
นะครับตอนนี้เนี่ยคือคนจะหันมาใช้องศาที่เยอะขึ้น
ม ค่ะ
ตีให้เหินง่ายขึ้นลูกจะได้ carry ได้ไกลขึ้น
อ๋อ
นะครับ
อ่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีเนาะ
ใช่
อ่ะมาที่ข้อที่สามเลยนะคะข้อที่สามคือมุมกระดอนของเวจนั่นเองค่ะคือต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยนักกอล์ฟส่วนใหญ่นะคะจะเลือกนะคะเวจที่ดูที่องศา
ครับ ครับ
ค่ะพอดูที่องศาเนี่ยแต่ว่าไม่ได้ให้ความสำคัญนะคะกับเรื่องของมุมกระดอนซึ่งหากคุณนะคะเป็นพวกที่ชอบแบบตีขุด
คือพูดถึง มุมกระดอนเนี่ยคือศัพท์ของกอล์ฟคือคำว่า
ค่ะ
bounce นะครับ
อ่า
คือ bounce ขององศาของ wedge ที่เราใช้เนี่ย คือบางครั้งเราต้องเลื่อนนิดนึงนะครับ
ค่ะ
อย่างเช่นเวลาที่เราใช้ wedge bounce ที่สูงๆเนี่ย
ค่ะ
เวลาที่เราตีขุดเนี่ยมันจะช่วยกระดอนก็คือ bounce ออกไปนั่นเอง
ค่ะ
นะครับ แต่ถ้าคนที่ตีชอบตีกวาดกวาดหน่อยนะครับ ก็คือเราจะใช้
อืม
bounce ที่มี bounce น้อยๆ
ค่ะ
ครับ อย่างเช่นเวลาที่เราตีในทรายเช่นกัน ถ้าทรายที่มันร่วนๆเนี่ย
อืม
เราจะใช้ wedge ที่มี bounce สูง
ค่ะ
เพราะมันร่วนอยู่มันจะได้กระดอนได้ดีขึ้นแต่ถ้าไอ้ที่ทรายเปียกๆเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
แน่นๆเนี่ยเราใช้ bounce น้อยๆ
อืมมันจะได้ไม่ค่อยกระดอนอ๋อ
ลูกจะได้กระดอนไปที่ดีขึ้นใช่ครับใช่ครับ
โอเคค่ะอ่ะ เป็นข้อที่สามผ่านไปแล้วนะคะ มาต่อที่ข้อที่สี่เลย ข้อที่สี่หลายๆคนอาจจะต้องงง
ครับ
เมื่อพูดถึงนะคะองศาของพัตเตอร์นั่นเองเพราะว่าอะไร
อืม
เพราะว่านักกอล์ฟหลายๆคนเนี่ยรู้สึกว่า เอ้ย แปลกใจมากเวลาที่ถูกถามว่า เอ้ย องศาของพัตเตอร์ของคุณเนี่ยเท่าไหร่ เพราะว่าหลายคนรู้สึกว่าเวลาตีกรีนเนี่ย เวลาเราพัตไปเนี่ยก็รู้สึกว่า
ครับ
เอ้ย ลูกมันก็ไม่ได้แบบมีองศาอะไร ไม่ได้กระดอนอะไรนะคะจริงๆแล้วมันยังไงคะโปรเบน
ใช่ คือจริงๆพัตเตอร์ส่วนใหญ่นะครับองศาของหน้าพัตเตอร์อยู่ที่
ค่ะ
สี่ องศาโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ
อืมก็คือจริงๆมีอยู่แล้ว
จริงๆมีอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่าบางคนเนี่ยก่อนที่จะพัตเนี่ยเขาเอามือดันไปข้างหน้าทำให้ทำให้หน้าไม้มันปิดลงมาหน่อยนึง
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่พัตลงมาเนี่ยมันก็เลยมีอาจจะมีการกระโดด หรืออาจจะมีการ skid ไปโดยที่มันไม่หมุนทันทีนั้นต้องไปเลือกองศาหน้าพัตเตอร์ที่เหมาะกับการพัตของเรา
ค่ะ อืม อ๋ออันนี้เป็นเรื่องของพัตเตอร์นะคะ
นั่นเอง ใช่ครับ
มาต่อกันที่ข้อที่ห้าค่ะอันนี้เป็นความยาวของ driver ค่ะ
อืม
ยังไงบ้างดี เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย การทำก้าน driver ให้ยาวขึ้นนะคะ จะเป็นการทำเพื่อให้มันสร้างระยะได้มากขึ้นนั่นเอง จริงหรือเปล่าคะโปรเบน
คือสมัยก่อนเนี่ย driver ยาวที่ สี่สิบสามจุดห้า นิ้ว
อ๋อ
นะครับ ปัจจุบันกลายเป็น
ค่ะ
สี่สิบห้า นิ้ว
ค่ะ
บางยี่ห้อทำเป็นสี่สิบหกจุดห้า
โอ้เยอะขึ้นเลยเนาะ
นิ้ว
ค่ะ
ใช่ แล้วมีนักกอล์ฟ แอล พี จี เอ คนหนึ่งเนี่ยใช้ driver ยาว ห้าสิบสอง นิ้วก็มีครับ
อืม
จะถามว่ายิ่งยาวยิ่งตีไกลใช่ไหม จริงๆอยู่ที่ก้านนั้นนะมันเหมาะกับวงสวิงของเราหรือเปล่า
อ๋อ
นะครับคือก้านยาวตีไกลขึ้นใช่
ค่ะ
แต่ถ้าก้านแล้วยาวแต่ถ้ามันมันไม่เหมาะกับเราเนี่ยคือคือเหมือนกับต้องเสริมว่ามันมี kick point ด้วยฮะ เวลาที่มันดีดมันดีดก้านมันดีดตรงไหน
อ๋อ ค่ะ
ถ้าให้มันเหมาะกับเราเนี่ยสมมติเราเป็นคนที่ตีลูกต่ำอยู่ แล้วเราไปเลือกให้มัน high high kick ลูกจะยิ่งต่ำกว่าเดิมก็คงไม่ใช่
อืม
เราก็ต้องไป fitting ให้ดูว่าวิธีเราตีเราตีโด่งหรือเราตีต่ำ
ค่ะ
แล้วหา kick point ให้ถูกแล้วหาความยาวให้ถูกต้องด้วย
อืม อ่ะ งั้นอันนี้คือข้อที่ห้า ซึ่งมันโยงเข้ามาถึงข้อที่หกของเรานั่นเองนั่นก็คือ
ครับ
driver ที่ดีที่สุด เพราะว่าหลายๆคนเลือก driver ที่ดีจากการที่ดูว่าเวลาใช้แล้วเนี่ยได้ระยะไกลที่สุด
อืม
เพราะฉะนั้นนี้อาจจะเป็นคำตอบเดียวกับเมื่อกี้คล้ายๆกันหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ใช่คล้ายๆกันเลยครับ เอาไปด้วยกันได้เพราะว่าคือเลือก
ค่ะ
driver ที่ดีที่สุดก็คือเราไม่ใช่เลือก คือแบบบางทีเราดูลูกก่อนนะ
ค่ะ
เราคือเลือกเราเลือกหัวก่อน บางคนคือชอบโมไม้
ค่ะ
ซื้อไม้ซื้อก้านมาเปลี่ยนเอง
ค่ะ
ซึ่งจริงๆบางครั้งก้านกับหัวเนี่ยมันไม่เข้ากันก็มี
อื ม
เราตีหัวดีๆ เราไปเปลี่ยนก้านอีกก้านหนึ่งโอ๊ยตีได้สั้นกว่าเดิม
อ๋อบางทีหัวดีก้านดีแต่มันไม่เหมาะกันอะเอามาตีด้วยกันมันก็ไม่ work อย่างนี้ใช่ไหมคะอ่ะก็ต้องเลือกให้เหมาะสมกับตัวเราเองที่สุดแล้วก็ให้อุปกรณ์มัน
ก็มีเหมือนกัน ใช่ครับมันไม่เข้ากันใช่ใช่ครับ ถูกต้อง
match กันที่สุด
ใช่ คือส่วนใหญ่คนที่ซื้อ driver เนี่ยต้องการตีไกลอย่างเดียว
ค่ะ อืม
ถูกไหมครับ คือจริงๆแล้วการตีกอล์ฟเนี่ยคือเป็นการตีให้สกอร์น้อยที่สุด
อ๋อ
ทำผิดพลาดให้น้อยที่สุด
สำคัญคือการลดสกอร์นั่นเอง
คือการลดสกอร์ใช่ครับ
อืมอ่ะมาที่ข้อที่เจ็ดเลยดีกว่าค่ะเพราะว่าจะลดสกอร์ได้อันนี้ก็สำคัญมากๆเหมือนกันนั่นคือสไตล์ของพัตเตอร์เองเพราะว่าตอนนี้เนี่ยพัตเตอร์ท้องตลาดมีเยอะมากมีหลากหลายสไตล์มากเลยจนหลายคนไม่รู้ว่าจริงๆเราต้องเลือกแบบไหนถึงจะเหมาะกับตัวเราอย่างนี้ค่ะ
อืม ใช่ครับ อืม คือจริง ๆ แล้วเนี่ยต้องบอกเลยนะครับพัตเตอร์เนี่ยชอบ
ค่ะ
look ไหนซื้ออันนั้นฮะ
ฮะ
เพราะมันจริงๆนะครับคือเลือก look ก่อนนะครับ
ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอคะ เหรอคะ ค่ะ
เสร็จแล้วค่อยมาเลือกว่าเป็นเป็นเป็นน้ำหนัก face balance หรือเปล่าอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อื
แล้วก็มาดูว่า
ม
ก้านเนี่ยเป็นยังไง แต่ถ้า look เราชอบเราใช้แล้วเราจะพัตต์ได้ดีแน่นอนถูกไหมแต่ถ้าเราไม่ชอบ look เนี่ย
อ๋ออ่ะจริง ค่ะ
พัตต์ยังไงมันก็ look มันไม่ได้อะพัตต์มันก็ไม่ได้อะ
อ๋อ มันเป็นเรื่องของความรู้สึกเราด้วยใช่ไหมคะแบบนี้อ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ซึ่งตอนนี้มันมีมันมีทั้งพัตเตอร์
ลองเลือกดู ค่ะ
traditional ก็มี mallet ก็มี
เออเยอะไปหมด
โหรูปร่างกักโหเป็น
แบบโค้งก็มีเออใช่เยอะไปหมดเลยอ่ะไม่ว่าชอบเออจริงจริงจริงอยู่ที่ความรู้สึกเราด้วยเนาะใช่ไหมคะอันนี้สำคัญอ่ะมาถึงข้อที่แปดแล้วล่ะข้อนี้หลายๆคนเป็นความเชื่อผิดๆมาตลอดเลย
จานบินก็มี นะครับ ใช่ครับใช่ครับ อืม
นั่นคือความสูงของนักกอล์ฟนั่นเองค่ะ
ครับ
หลายๆคนคิดว่าเอ้ยถ้าเกิดว่านักกอล์ฟตัวสูงเนี่ยจะต้องใช้แบบว่าไม้ที่ยาวกว่าส่วนคนที่ตัวเตี้ยเนี่ยก็ต้องใช้ไม้ที่สั้นกว่าซึ่งจริงๆแล้วความสำคัญของเขาเนี่ยมันอยู่ที่แขนของนักกอล์ฟหรือเปล่า
อืม คือจริงๆไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ที่ความสูงนะครับ
มันไม่ใช่อยู่ที่ความสูงอย่างเดียวไหมคะ อืม
คือบางคนสูงเอาง่ายบางคนสูงหกฟุตห้า
อ่า ค่ะ
กับอีกคนหนึ่งสูงประมาณหกฟุต
อืม
ใช้ไม้เซตเดียวกันก็ได้นะ
อ่าเป็นเพราะความแขน
เนื่องจากว่า ใช่เวลาที่เขาวัดจากเวลาที่เขายืน
แขนยาวเท่ากันอย่างนี้
set up
ค่ะ
พอ set up แล้วแขนเนี่ยมันห้อยลงไปที่พื้นเท่าไหร่ บางคน
อืม
บางคนตัวเตี้ยแต่แขนยาว
อ๋อใช่ใช่ใช่
ถูกไหมบางคนสูงแขนสั้น เพราะฉะนั้นเลือกให้มันเหมาะกับร่างกายของสรีระของเราเวลาที่เรา
ค่ะ
set up
อ่า
ไม่ใช่เวลาที่เรายืนเฉย
อ่าอันนี้หลายคนเข้าใจผิดกันอยู่นะคะเพราะฉะนั้นปรับเปลี่ยนความคิดมาที่ข้อเก้าแล้วนะคะข้อเก้านั่นคือขนาดของ
ๆครับ
grip นั่นเองค่ะ
ครับ
ซึ่งขนาดของ grip เนี่ยมีผลมากๆเลยนะคะในการเป็นจังหวะพลิกไม้ของเรานั่นเองใช่ไหมคะ
ใช่ คือดูดูได้จากมือของเรานั่นเอง
ค่ะ
นะครับ ถ้าเรามือเราเล็กหรือว่าเป็นมือของผู้หญิงเนี่ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะใช้ grip ของผู้หญิงก็จะมี grip ของผู้หญิงอยู่แล้วโดยเฉพาะ
อ่า
ครับ แต่ถ้าเป็นผู้ชายไซส์ธรรมดาเนี่ย grip ก็จะเป็น standard size ธรรมดา
ค่ะ
ถ้านิ้วเริ่มยาวขึ้นใหญ่ขึ้นก็จะมี mid size ถ้าใหญ่ไปเลย
อืม
พวกนักบาสมือเริ่มใช้
อ่ะ
oversize grip ก็มีเหมือนกัน
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาที่ grip ใหญ่แล้วคนที่ตีเนี่ยเป็นคนที่มือเล็ก
มันก็ไม่ถนัดอะ <laughs> ใช่ค่ะ
ทำให้การ ที่เราพลิกมือเนี่ยมันพลิกไม่ได้ไง แต่ส่วนคนมือนิ้วยาวๆ ไปใช้ grip เล็ก ๆ มันก็จะพลิกได้เร็วขึ้น
มันก็ล้นอีกอะอ่าอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับมันก็จะมีผลต่อ flight ของเราที่เราตีนั่นเอง
อ๋อเพราะฉะนั้นต้องเลือกให้เหมาะสมกับขนาดมือของเรานั่นเองนะคะอ่ะมาที่ข้อสุดท้ายแล้วค่ะข้อที่สิบนะคะนั่นคือการจัดชุดให้เหมาะสมนั่นเองไม่ใช่ชุดคือเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายไม่ใช่นะ
ใช่ครับ
หมายถึงว่าชุดในถุงกอล์ฟของเราเนี่ยเพราะว่าในถุงกอล์ฟเนี่ยเรามีได้ทั้งหมด
ครับ
สิบสี่ ชิ้นใช่ไหมคะ
ใช่
อันนี้ควรจะจัดให้เหมาะกับทุกสถานการณ์ค่ะ
ใช่ครับ อย่างเช่น บางคนเสียบเหล็กสามไว้นะแต่ไม่เคยใช้เลย
อืม อ้าว
เพราะว่าตีตั้งแต่เหล็กสี่เป็นต้นไป
ค่ะ
งั้นผมแนะนำง่ายๆครับ เอาเหล็กสามออก
<laughs> ถ้ามีแล้วไม่ใช้ก็เอาออก
แล้วแล้ว แล้วเอามาเสริมด้วยไฮบริดก็ได้
อ๋อ
นะครับ หรือถ้าเป็นคนที่ชอบเวจมาก
ค่ะ
เอาเหล็กสามออกเพิ่มเวจอีกตัวหนึ่งก็ได้
อืม อืม
จะได้ช่วยลดสกอร์ของท่านได้ง่ายขึ้น
ค่ะ เอาเป็นว่าจัดให้เหมาะสมนั่นเองนะคะเอาล่ะ
ครับ
นี่คือ สิบ ข้อนะคะที่ควรแล้วก็เหมาะมากๆเลยที่จะต้องมีแล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับการที่ใครจะไป fitting นั่นเองนะคะ เอาเป็นว่าอย่าลืมนะคะ ก่อนจะไป fitting ในแต่ละครั้งพก สิบ ข้อนี้ไปด้วยนะคะ
ครับ
โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นขั้นตอนง่ายๆ แต่ไม่ควรละเลยนั่นเอง เพราะว่าหลายๆคนเวลาจะไป fitting เนี่ย แต่ไม่ได้เตรียมตัวไปก่อนใช่ไหมคะอืม
ใช่ครับ คือจะฟิตอย่างไรให้ได้อุปกรณ์ที่ดีที่สุดสำหรับเรานั่นเอง
ค่ะ อ่าเอาเป็นว่าเอาไปใช้กันดูนะคะ
นะครับ ครับ
เอาล่ะมาสู่อีกข่าวประชาสัมพันธ์ดีๆบ้างดีกว่านะคะสำหรับนี่เลย
ได้เลยครับ
ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอแสดงความยินดีนะคะ กับสนามกอล์ฟ Red Mountain Golf Club จังหวัดภูเก็ตก่อนนะคะ ที่ได้รับการจัดอันดับจาก Asian Golf Award ค่ะ ให้เป็น top สิบ นะคะ สนามกอล์ฟที่ดีที่สุดในประเทศไทยค่ะ
อื้อหือ
และสำหรับนักกอล์ฟท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยไปสัมผัสประสบการณ์ดีๆที่สนามนี้นะคะ บอกเลยว่าไม่ควรพลาดอย่างยิ่งค่ะ เพราะว่าบรรยากาศเขาดีจริงๆค่ะ
ใช่แล้วครับ และสนามกอล์ฟ Riverdale นะครับ จังหวัดปทุมธานีนะครับ ตอนนี้ต้องขอ confirm ว่าสภาพสมบูรณ์สุดๆเลยนะครับ
โอ
รั้บรองว่ามาแล้วต้องประทับใจทุกคนแน่ๆนะครับ
ค่ะ
ท่านใดอยากได้สิทธิพิเศษเพียงแค่สมัครบัตร Riverdale Golf Card นะครับ ค่าสมัครเพียง ห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ คุ้มสุดๆนะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่โทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด แปด เก้า ครับ
และอีกหนึ่งอย่างนะคะที่ดีๆก็อยู่ในมือลี่เล้งเช่นเดียวกันค่ะสำหรับนิตยสารนะคะ Golfer Online นี่เองบอกเลยว่าเล่มนี้นะคะมีเนื้อหาดีๆอยู่อีกเพียบเลยทีเดียวนี่ไม่ว่าจะเป็นอะไรบ้างโปรเบนด้านในนี่เลย
ใช่เลยครับ
ค่ะ
อันแรกเลยครับ ของพี่ซิ่งของเรานั่นเองนะครับคือเทคนิคการหา
ค่ะ
driver ตีไกลนั่นเอง
โอ้โหเยอะมากเลยนะคะตรงนี้สามารถมาอ่านกันได้บางทีหลายคนอาจจะไม่รู้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดซื้อเล่มนี้มาปุ๊บอ่านได้เลยมีวิธีได้ด้วยนะคะแบบนี้อ่ะยังไม่หมดค่ะยังมีอีกนี่ฟึบมาหน้านี้
ครับ ใช่ ของโปรทิปของเรานั่นเองนะครับ
ค่ะ
คือ driver จะปักทีตรงไหนให้ได้ดีที่สุด
อ่าต้องลองดู
จะตีให้โดน sweet spot นั่นเอง
อ๋อแต่ดูไม่ยากนะใช่ไหมโปรทิปมักจะเข้าใจยิ่งโดยเฉพาะสาวๆอยู่แล้วด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะต้องลองอ่านดูนะคะและยังมีอีกค่ะนี่เลยนี่โอ้โห
อันนี้คือของโปรพีทนะครับ
ค่ะ
จะบอกว่าวิธีการตีไกลนั้นต้องทำอย่างไร
อืมโอ้ท่าสวยนะเนี่ย
ใช่สังเกตมันจะมีไฟตรงเท้า
ใช่ไหมคะ
ปิ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ
<laughs> เท้าไฟนะกับเท้าไฟอย่างนี้นะ
คือให้ยึดเท้าไว้นั่นเองนะครับ
<laughs> อ่าแล้วยังมีอีกค่ะนี
อันนี้เป็นกลยุทธ์เมื่อตีหลุดจะกลับมาได้อย่างไร
่ อ๋ออันนี้น่าจะเกี่ยวกับเรื่องของด้านจิตใจนี่สำคัญสำคัญมากๆนะ
จิตใจครับใช่ครับ
คะ
mental game เลยครับ
ใช่เลยคงอุ๊ยฟังดูเหมือนง่ายแต่ทำจริงๆมันไม่ง่ายต้องลองอ่านดูอาจจะมีเทคนิคดีๆแฝงอยู่ก็ได้และยังมีเรื่องราวดีๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะใน
ใช่
Golfer Online ฉบับนี้นั่นเองอย่าลืมหาซื้อได้นะคะทุกแผงหนังสือแล้วค่ะ
ครับ
และสำหรับตอนนี้นะคะ ใครก็ตามค่ะที่มีข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ เปิดตัวสินค้าหรือว่าโปรโมชั่นสนามกอล์ฟดีๆนะคะ อยากจะให้เราเนี่ยช่วยเป็นกระบอกเสียงให้คุณนะคะ สามารถส่งข้อความส่งอีเมลกันเข้ามาได้เลยนะคะ ทางอีเมลนะคะ club eighteen golf at gmail dot com ค่ะ
ใช่แล้วครับ แล้วก็มาเป็นเพื่อนกับเราทาง Facebook นะครับ
ค่ะ
ส่งวงสวิงมาเราสามารถปรับวงสวิงของท่านได้นะครับ
อืม
จะมาดูเรามีของรางวัลแจกกับ Facebook ของเรานั่นเองนะครับทาง facebook dot com slash golf club eighteen ครับ
ใช่แล้วค่ะ โอ้โห อย่าลืมนะคะ เข้าไปกดไลค์แล้วก็กดแชร์รวมไปถึงเข้ามาพูดคุยกันได้ เพราะว่าอย่าลืมว่าได้ทั้งวงสวิงดีๆ เป็นการปรึกษาวงสวิงฟรี
ครับ
บางทีเนี่ยอย่างที่บอกศึกกอล์ฟต่างๆ ที่บางทีมีการแจกบัตรของ Facebook ของเราก็แจกนะจ๊ะ
ใช่
เพราะฉะนั้นไม่ควรพลาดเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ แต่ก่อนจะจากกันไปนะคะ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีค่ะ ขอบคุณช้าง
อีซูซุครับ
ไนกี้กอล์ฟค่ะ และอย่าลืมนะคะทุกๆคืนวันอังคารแบบนี้ค่ะ สามารถมาพบกับรายการของเราได้นะคะ Club eighteen ค่ะ ทางช่อง Golf Channel True Vision หกเจ็ดห้านะคะสี่ทุ่มถึงห้าทุ่มตรงค่ะ
ใช่แล้วครับ แต่ถ้าดูวันแรกไม่ทัน แล้วก็มีรีรันให้สองรอบนะครับ
ค่ะ ว้าว
คือวันพุธเจ็ดโมงครึ่งถึงแปดโมงครึ่งและวันเสาร์เวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสองโมงครับ
ค่ะ สะดวกเวลาไหนดูเวลานั้นนะคะ แต่ห้ามดูห้ามลืมดู ไม่ใช่ห้ามดู <laughs> ห้ามลืมดูเด็ดขาดเลยค่ะเอาละค่ะตัวนี้นะคะ ก่อนจะจากกันไปว่าขอ Happy Valentine ย้อนหลังด้วยสำหรับทุกๆคนเลยนะคะ
อ่าได้ครับ
แล้วก็แน่นอนโปรเบนมาเสื้อแดงขนาดนี้ยังไงคะตรุษจีนหรือเปล่า
ตรุษจีนของเรานั่นเองนะครับ
สิบเก้า นะ สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้แล้วนะคะ
ใช่ครับ
ก็ต้องสวัสดีวันตรุษจีนด้วยใช่ไหมมีภาษาจีนจะพูดกับคุณผู้ชมไหมคะ
ใช่ครับ กงสีฟ้าฉายครับ
แปลว่า
สวัสดีปีใหม่
อ๋อโอเคค่ะ ไม่ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้อย่างเงี้ยเหรออ๋อโอเคค่ะเอาละค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะไม่ว่าจะเป็นวันวาเลนไทน์หรือว่าวันตรุษจีนก็ตามนะคะ
สินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ด้วยก็ได้
วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Welcome back to Golf Central. Top storyline heading into this final round was Jim Furyk at forty-four years of age, was oh for his last eight, converting on a fifty-four hole lead. You can now make it oh for nine, and the trouble came early, and it came often.
Well, this is actually a great shot here after missing the fairway down in the hazard on six, and I don't think I've ever seen anybody actually be able to play a